สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำแรนดอมอีกเช่นเคยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะคะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะเนาะ วันนี้พี่นุ้ยจะมาทำในหัวข้อนะคะ สิ่งดีๆที่คุณกำลังจะเจอและเลขเด่นๆที่เสริมดวงคุณใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปพี่นุ้ยในวันนี้นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังจะได้รับหรือได้เจอในสิ่งที่ดีๆ และเลขมงคลนะคะ เลขเด่นๆ เลขดีๆ เลขมงคลที่เสริมดวงชะตาของคุณด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะจ๊ะ สิ่งดีๆที่คุณกำลังจะได้เจอมันคืออะไร โอ้ ความรัก ความสุข สมหวัง ความสำเร็จและการรอคอยนะคะ ไพ่ถ้วยขึ้นมาก็บ่งบอกว่าสิ่งที่คุณรอคอย มาสักระยะหนึ่งหรือสิ่งที่คุณหวังนะคะ หวังมาได้สักระยะหนึ่งอ่ะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ใน สิ่งที่คุณหวังคุณรอ หรือคุณกำลังทำงาน หรือคุณรอสิ่งอะไรที่มันจะประสบความสำเร็จไหม มันจะได้รับการตอบรับที่ดีไหม มันจะลุล่วงไปด้วยดีไหม ที่คุณรอคอยอยู่ตอนนี้ รอมาสักระยะหนึ่ง แล้วมันจะสำเร็จไหม มันจะสำเร็จนะคะ มันกำลังจะสำเร็จนะ เนี่ยเห็นไหม กัลยาณมิตรสิ่งดีๆข่าวสาร คุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆข่าวสารที่ดี แล้วก็ สิ่งดีๆที่คุณรอคอยมันกำลังจะเกิดขึ้นจริง แล้วมันกำลังจะได้รับความ ตอบรับ ได้การตอบรับ คุณกำลังจะได้พบเจอกับกัลยาณมิตรที่ดี หรือคุณกำลังจะได้รับข่าวสารจากเพื่อน จะได้พบปะพูดคุยหรือได้เจอกัลยาณมิตรของคุณนั่นแหละนะคะเนาะหรือใครที่กำลังรอรัก รอความรัก รอคนรัก อะไรประมาณนี้ คุณจะได้รับข่าวสารนะคะ คุณเป็นคนที่มีเมตตา เป็นคนใจเย็น เป็นคนที่รออะไรได้นะคะ คุณเป็นคนที่รออะไรได้นะ ในช่วงนี้ คุณใจเย็นมากๆ หรือใครที่กำลังมีความรักในช่วงนี้นะคะ ความรักกำลังเป็นไปด้วยดี กำลังเป็นไปในสิ่งที่ดีๆนะคะ คุณกำลังจะเจอสิ่งที่ดีๆ นะคะ ผ่านไปแล้วเนาะ แล้วก็เปิดไปอีกนะ ว่าจะเจออะไรอีก เงิน เหรียญ คุณกำลังจะได้รับการตอบรับที่ดีในเรื่องการเงิน คุณรอการเงินอยู่อ่ะ เหมือนกับคุณรอคอยการเงิน เหมือนกับคุณรอคอย สิ่งที่คุณลงทุนไปแล้วเหมือนคุณ รอผลผลิตรอผลผลิต คุณทำธุรกิจอะไรอ่ะ หรือคุณหว่านพืชแล้วต้องหวังผล หรือคุณ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณกำลังรอกำไร รอเงิน รอความสำเร็จ คุณกำลังจะได้รับมันนะ คุณกำลังจะได้รับเงิน กำลังจะได้รับเงิน คุณกำลังจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินด้วย เหมือนคุณลงทุนอะไรไปแล้ว แล้วคุณรออยู่ตอนนี้ แล้วมันประสบความสำเร็จด้วยนะ มันประสบความสำเร็จด้วยนะ10 เหรียญ ความมั่นคงทางครอบครัว ความมั่นคงทางด้านการเงิน คุณทำงานธุรกิจในบ้านหรือเปล่า คุณทำงานเกี่ยวกับ คนในครอบครัวไหมทำงานร่วมกับครอบครัวไหมหรือมีหุ้นส่วนกับครอบครัวไหมทำงานกรุงศรีไหมทำงานในกลุ่มเครือญาติหรือเปล่าหรือคุณทำงานเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวทำงานอยู่ที่บ้านเปิดร้านค้าขายของอะไรประมาณเนี้ยคุณกำลังจะได้รับความสำเร็จนะคุณกำลังจะได้รับความสำเร็จความสำเร็จหรือสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนในไม่ช้าเนาะนะคะ คุณมีไพ่ที่ดีทั้งนั้นเลยเนี่ยเก่งในเรื่องการงานคุณอาจจะทำงานที่บ้านหรือเปล่าทำงานเกี่ยวกับธุรกิจของตัวเองหรือเปล่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือเปล่าถ้าคุณทำงานธุรกิจเกี่ยวกับ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับทำงานในบ้านทำงานอะไรแบบเนี้ยคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีเพื่อนจะมาอุดหนุนคุณแล้วเพื่อนก็จะเป็นกระบอกเสียงปากต่อปาก จะได้ลูกค้ามาจากเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่เพื่อนจะชักนำลูกค้ามาให้คุณเพื่อนจะเป็นกระบอกเสียงเพื่อนจะเข้ามาอุดหนุนคุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีดีเนาะ ดีอะนะคะเดี๋ยวเราดูต่อเนาะนี่คือเรื่องที่ดีๆสำหรับคุณเลยนะคะเนาะแล้วมันก็จะเกิดขึ้นนะคะในไม่ช้านี้เนาะนะคะเดี๋ยวดูต่อนะดูต่อโอ้ The World The World ขึ้นมาคุณกำลังจะได้รับข่าวสารสิ่งต่างๆ คุณน่าจะทำงานในโลกออนไลน์ได้นะถ้าคุณทำงานที่บ้านโลกออนไลน์ก็เหมาะสมกับคุณนะคะคุณเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะคุณเป็นคนที่มีกัลยาณมิตรเยอะคุณเป็นคนที่จิตใจบริสุทธิ์จิตใจดีมีเมตตาแล้วก็เพื่อนเยอะ เป็นคนที่เรียบง่ายเป็นคนที่เรียบง่ายแล้วก็เป็นคนที่ อยู่ในสายของตัวเองอะชอบทำงานของตัวเองชอบไม่ชอบตามใครอะไรประมาณนี้เป็นคนที่ชอบความสบายๆไม่ชอบอะไรที่แบบว่ามีใครมาบังคับคุณอะไรประมาณเนี้ยแล้วสิ่งเนี้ยคุณจะได้รับข่าวสารที่ดีคุณมีโชคด้วยนะคุณมีโชคด้วยนะคุณมีโชคด้วยนะคุณจะได้รับเงินด้วยนะเรื่องที่ดีโอ้ The Hermit ขึ้นมา ดวงคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไม่แน่นะคุณอาจจะขอหรือคุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณอาจจะ พลั่งวาจาออกไปว่าขอให้ลูกประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นเรื่องนี้การเงินการงานความรักอะไรก็แล้วแต่ที่คุณขอไปคุณจะประสบความสำเร็จนะเพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ประจำตัวคุณน่ะเขา ได้มายืนยันได้มาการันตีแล้วว่าเขาจะช่วยคุณให้คุณสำเร็จแน่นอนกับสิ่งที่คุณขอคุณอาจจะขอพรแอบไปขอพรอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันประสบความสำเร็จด้วยนะหรือใครที่กำลังมืดมนอยู่ก่อนหน้านี้นะคะแสงสว่างกำลังจะนำทางให้คุณไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จเห็นไหม นะคะคุณกำลังจะได้รับเงินได้รับชื่อเสียงได้รับข่าวสารจากเพื่อนจากกัลยาณมิตรจากคนทางไกลจากคนรักก็ได้อุ๊ยนี่หล่นลงมาอีกนะ9เหรียญโอ้โฮ ดวงคุณนี่อสังหาริมทรัพย์เลยนะคะเนาะสิ่งที่ดีข่าวที่ดีของคุณมันกำลังจะเกิดผลแล้วมันกำลังจะ มาถึงคุณมาสู่คุณในเรื่องแห่งความสำเร็จ แต่พี่หมอดูแล้วมองดูแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องการเงินเยอะนะ เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่ดินก็ได้ คุณมีธุรกิจส่วนตัวมีห้องเช่ามีอะไรเขาเช่าไหม หรือคุณทำงานธุรกิจของตัวเอง หรือไม่งั้นคุณก็มีความโดดเด่นน่ะในเรื่องการงานอะไรประมาณนี้เนาะนะคะเนี่ยเห็นไหม3ดาบความกังวลของคุณสิ่งที่คุณกังวลสิ่งที่คุณเจอมาเนี่ยนะคะมันกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเห็นไหมเพราะว่าถ้าคุณเจอกับสิ่งที่มันคลุมเครือสิ่งที่ทำให้คุณทุกข์ใจวิตกกังวลใจเห็นไหมนะคะแล้วคุณจะได้รับความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีแสงสว่างกำลังจะนำทางคุณไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จนั่นเองนะคะเนาะหรือคุณมีเงินเยอะในช่วงนี้ก็อาจจะมีคนเข้ามาเบียดเบียนมาหยิบมายืมคุณได้นะ3ดาบนะแล้วคุณก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยเนาะเพราะคุณใจบุญนะคุณมีเมตตาอะไรประมาณนี้นะคะเราขอดูเลขมงคลให้คุณกันก่อนเลยนะคะขอเลขมงคลให้คุณนะอันนี้พี่หมอจะขอเป็นเลขมงคลนะคะ ใครที่เข้ามาเจอคลิปพี่หมอนะโอ้โหโอ้โอเลขมงคลของคุณนะคะเลขมงคลของคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมาคุณคลุมเครือมาก่อนหน้านี้หาทางออกไม่ได้หรือคุณวิตกกังวลใจหรือมีเรื่องให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเศร้าใจหรือมีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณตอนนี้ไปหน้าคุณจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะเนาะให้คุณปลงให้คุณปล่อยวาง แล้วก็ให้คุณเดินหน้าทำสิ่งที่คุณรักทำสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำให้ดีที่สุดนะคะเนาะแล้วสิ่งดีๆคุณจะเจอแน่นอนคุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่ดีที่พี่หมอพูดมานะคะเรื่องที่มันวิตกกังวลใจเรื่องที่มันทุกข์ใจคลุมเครือใจเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยเห็นไหม8ดาบ3ดาบทำให้คุณกลุ้มใจมีคนนำเรื่องคดีความหรือเรื่องที่ทำให้คุณวิตกกังวลใจกลุ้มใจนั่นแหละมาเบียดเบียนคุณอะไรคุณคุณกำลังจะหลุดพ้นแล้วนะคุณกำลังจะหลุดพ้นแล้วนะคะเนาะเลขมงคลของคุณนะพี่หมอต้องขอบอก3ใบนะคะ3ใบเลขมงคลของคุณมีเลข6แล้วก็เลข6เหมือนเดิมอีกแล้วอะ6กับ6เนาะเลข6นี่แหละโดดเด่นที่สุดเลขมงคลของคุณกับเลข8นะ6กับ8คือเลขที่เด่นเลขมงคลของคุณเลขที่ดีเลขที่เสริมดวงของคุณเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขอใต้สำรับนะคะ1ถ้วยโอ้โห1ถ้วยขึ้นมาบ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีข่าวสารสิ่งต่างๆที่มันดีๆอ่ะข่าวสารเห็นไหมนกตัวนี้มันเอานำข่าวสารสิ่งที่ดีมาสู่คุณการมีน้ำใจของคุณมันบ่งบอกถึงกัลยาณมิตรคุณเยอะแยะมากมายคนรักคุณคนรอบข้างคุณให้ความเมตตากับคุณและคุณก็ให้ความเมตตากับคนรอบข้างสิ่งดีๆข่าวสารที่ดีเรื่องที่ดีคุณกำลังจะเกิดขึ้นและคุณกำลังจะได้รับมันเห็นไหม มีสิ่งดีๆขึ้นมามือที่ถือถ้วยยื่นมาให้คุณเห็นไหมคือยื่นน้ำใจมาสู่คุณยื่นข่าวสารสิ่งดีๆมาสู่คุณแน่นอนคุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่ดีเงินทองการงานความรักความเมตตาสิ่งต่างๆจะคลี่คลายไปในทางที่ดีคุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่ดีแน่นอน นะคะ คลิปนี้ถ้าใครตรงยังไงหรือถ้าใครพร้อมที่จะน้อมรับพลังงานที่ดีเอาไว้กดรับไว้ได้เลยนะคะเนาะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ ยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอได้อ่านจบลงไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ